ผมเคยพูดเสมอว่าถ้าผิดตัวเวลานะครับมันจะส่งผล3เดือน แล้วแค่โควิดรอบหนึ่ง 2 3เนี่ยเอาแค่3เดือนนี้ท่านก็แย่แล้วเพราะต้องจ่ายค่าเช่าฟรีไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าพอไปเปิดผิดชงเวลา แล้ววันนั้นยังผิดอีกมันกลายเป็น9เดือนเห็นไหมฮะมันจะเฮ้ยคนอื่นเขาเปิดไปถึงไหนแล้วแล้วทำไมเรายังไม่ดีอยู่ นะครับมันก็ต้องดูแบบนั้น ขอบคุณที่กดหัวใจให้นะครับอ่ะต่อ ยกตัวอย่าง สมมุติว่า อันนี้คือเคสลูกค้าผมนะฮะเปิดธุรกิจหนึ่งอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่มาวันดีคืนดี มีจุดจุดหนึ่งที่ใครๆไปเปิดก็เจ๊งนะครับ มีจุดจุดหนึ่งที่ใครๆไปเปิดก็เจ๊ง แล้วอันนี้พูดถึงเราคุยกันในช่วงที่ไม่มีโควิดนะ ในช่วงที่ไม่มีโควิดนั้นเนี่ย มันมีเคสแบบนี้จริงๆลูกค้าผมเขาก็เปิดดีๆอยู่แล้วคือมันก็เราไปทำให้ตั้งแต่แรกนะครับ control ทุกอย่างตั้งแต่แรกตะปูดอกเดียวอันนี้สำคัญนะ ตะปูดอกเดียวตอกอาคารต้องมีฤกษ์นะครับ เขาเปิดอยู่ดีๆอยู่แล้วอยู่ดีๆมีร้านมาเปิด แข่งคนละโซน ซึ่งณร้านตรงนี้ใครมาเปิดก็ เกิดเรื่องณร้านตรงนี้ใครมาเปิดก็เจ๊งแต่ร้านนั้นคนแน่น นะครับก็ เขาก็โทรมาถามเพราะอะไร เราก็เลยมีคำตอบให้ก็คือก่อนตอบบอกรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำการบ้านนิดนึงขอชื่อร้าน ขอตำแหน่งถนนผมก็ ในร้านเนี่ยเวลาเปิดใหม่เขาจะต้องมียิงแอด มีเพจนะครับเราก็ดูเพจวันเปิดร้าน เราใช้ Google ในการดู location ร้านเขาว่าถนนพุ่งมาทางไหนร้านอยู่ทิศอะไรเปิดประตูร้านยังไงเพราะว่าเวลาก็ถ่ายรูปร้านเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับ โอ้ปรากฏว่าคนที่เปิดแข่งนั้นเนี่ยเขาเอาปฏิทินที่เราใช้ฉีกๆเนี่ย โชว์หัวเพจแล้วว่าวันนี้คือวันเปิดร้าน เราบอกว่าเขาเปิดร้านวันนั้น หนึ่งเลิกเขาเปิดแล้วคนเยอะอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องของ ฮวงจุ้ยผสมกับการตลาด อันนี้ในช่วงที่ไม่มีโควิดนะฮะ ฮวงจุ้ยผสมกับการตลาดก็คือ ฮวงจุ้ยณ ฤกษ์ที่เขาเปิดนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็กขี่สุงเชง ในสายวิชาซัมงวง พลังงานฟ้าเป็นพลังงานเดียวนะครับขี่คือพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานเดียวซึ่ง ในทางฮวงจุ้ยเขารู้กันว่าเปิดฤกษ์นี้จะได้ผล